นะ
อยู่แล้วเมื่อกี้เนี้ย
สวัสดี FC ช่อง แอน เฟมิลี่ นะคะไปพวกเรา ไปเอาวัวเข้าคอกนะฮะพี่น้อง
เด้อ
ไป
ต่อไปให้
โอ้พระอาทิตย์รับขอบฟ้าสวยจังเลย
ก็เอาวัวมันรู้ด้วยว่าจะเข้าคอกหรือก็เลยต่อไฟให้
สวยมากสวยมากเลยนะคะ นะเพราะว่าเรารอผู้เชี่ยวชาญมา
วิ่งไม่ยัง
นำ
แล้วก็รอเลย
แม่บุญรอดโอ้แม่บุญรอดนะคะ เข้าคอกนะคะจ้ะ รอบ้านใหม่นะคะรอบ้านใหม่ตอนนี้ก็อยู่ที่เดิมไปก่อนนะ อันนี้ก็ให้มากินหญ้ารอก่อน ให้มากินหญ้ารอก่อนเนาะ นี่นะคะ โอ้โหท้อง ดูท้องก่อนดูท้องก่อนโอ้โหใหญ่มากเลย
ขยะใครไม่รู้หน้าบ้านใครก็ไม่เก็บ
โอ้โห
ขยะใครน่ะไปแล้ว
โอ้โห
อยากเข้าบ้านแล้ว
โอ้มันอันนี้มัน
เอาเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน รอเข้าบ้านก่อนนะ
ป้าพุกประดา
ใจเย็นใจเย็น
มันแม่มันนี่หว่า
อ้าว กำลังอร่อยเยยกำลังอร่อยเยย
ไปไปไปเข้าคอกไป
ไปเข้าบ้านแล้วค่ำแล้วค่ำแล้วค่ำแล้ว
บ้านแม่งโลดหลายแม่งโลดหลายแม่งครับ
อย่าไปทางโน้นดิไปทางโน้น <laughs> อย่ามาทางนี้ อย่า
มัน
มาทางนี้
หลาย
อย่าปั่นไปทางโน้น
เอาไว้โดนคอกโดนปืนนี่นะ
ไปไปไป ไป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 
อ๋อ
อยาก
โง่
อือฮึ
ไปโอ้ยมันก็รีบเนาะมันเช้า
ย่านี่ก็เลยย่าเจอ อยากเข้าตั้งแต่ประดาทำตั้งแต่ประดา
เอาแล้ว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  เอาแล้วอยากเข้าบ้านแล้วอยากเข้าบ้านแล้ว เอา อยากเข้าบ้านแล้ว
ทุกปีย่าเป็นคนทำหน้า
<laughs>
ถ้าปล่อยมันไปตั้งนานแล้ว เราคิดว่าไม่ได้จะกลับ
อือหือ โอ้โหเดินเร็วมากเลย น้องวัวก็เดินเร็วมากเลย เพราะว่าเพิ่นอยากเข้าบ้านแล้ว ทางไหนเข้าทางไหนย่า
มามาเข้านั่นแหละ มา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 
เอานะ FC อ้าว เข้าบ้านเข้าบ้านโอ้ยก็คงอยากเข้าบ้านแล้วนี่เดินเร็วเลย
มานี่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 
โอ้ยเดินเร็วเลยพี่น้อง
มามามา
โอ้โหเอาไปไปไปบุญรอดเร็วๆ บุญรอดเร็วๆบุญรอด เออเอาไป ไป <laughs> มุดเต็มที่เลยครับผู้ชมท่านผู้ชม
วันนี้ไม่ได้ให้กินหญ้าเลย
โอ้โหดูมุดอย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลย วันนี้ไม่รอรีรอลาเลย
เอา
มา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 
วันนี้รีบเลยนะ
โอ้ไม่ได้ยาท่าเลย
โอ้โห
โอ้โห
วันนี้รีบเลยวันนี้รีบ
ไม่มีปะไม่มีอะไรให้มันกินเลย
นั่น นะผิงจุดไฟก็จุดรอแล้ว
แต่เอาน้ำมาให้มันกินนะ เอาเสื้อคู่นี่
นี่ดิ นั่นดิอันนั้นนะขุนั่นนะ
เออ
ไปเข้าไปเข้าไป
ไป
กว่าจะก่อไฟติด3 รอบ
โอ้ไม่ได้อันนี้ไม่มีหญ้าให้กิน
นี่ขุน้อยนั่น เข้าคอกแล้ว
ฮะ
อ๋อน้ำปูน
น้ำปูน
เอาน้ำไหม ไปเปิดเอา
โอ้ยตกใจ
มาอยู่กับเรานี่ตัวน้อยๆนี่จากมาผอมๆนี่เดือนสอง
เออต่อไปมันก็จะเล่นกับเรานี่แหละ
กี่วันนี่3 วันบ่อ้วนเลยนี่
เล่นนะ
เนาะ
อย่ามัด
ตัวน้อยนี่อ้วนเลยนี่
ตัวเล็กไม่มัด
ตัวเล็กไม่ได้มัดไหน
ไม่ได้มัดไม่มีมันไม่ไปมันอยู่กับแม่มัน
มันอยู่กับแม่มัน ยายเจ้าคือบ่เอาโกยอันนั้นมาโกยเอาออกนะนี่
ตัวขี้มันปะ
เอาไปยูใส่ต้นไม้เลย
อยู่ไหนเด็กก็ได้เอาเบิร์ดระบอกเลย
นั่นเอาอยู่ใส่ต้นไม้นั่นเลย
โอ้มันคัน
ปุ๋ยชนิดดี
มันบอกว่าคัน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 
ย่าต้องจัดการสิ่งนี้
เอาให้มันแห้งก่อนเลย
มันยังเปียกอยู่บ่
มันปิด
อันนี้มันก็กินหญ้ามันก็กินฟาง เขี่ยเอา เด็กเลี้ยงวัวแล้วว่าโอ้ยรอย่านานไม่ไหว
น้ำมาแล้ว
เข้าไป
ไปทางไหน
มาทางนี้
ไปข้างในเลย
โอ้จะกล้าเข้าไปนี่
แต่ว่ามันกินนี้มันก็กินอยู่ดอกมันยังเอามา
เข้าไปเลย
กินได้อยู่เนาะ
กิน
แม่บุญเหลือแม่บุญรอด
เออนั่นน่ะมันกินได้นานมันกินนั่น
เอากินได้กินได้อยู่ โอ้ยหิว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 
กินได้มันหิว
โอ้ยหิวน้ำใหญ่เลยดู
หิวน้ำ
โอ้โหหิวน้ำใหญ่เลย
ฮือฮาฮือฮาใช่นะ
เออ
มันอันฮือห้าฮือห้านี่คือแมง
อ่ะ
แมงเลิศมันกัดมัน้
โอ หิวน้ำ
มุดมาเฮ็ดว่ามันฟ้าวมานะ
จะเข้ามาหากองไฟ
อืม
เออ
เออมันฟ้าวมานะมันฟ้าวมาหามันยานเนี่ยมันแมงเลิศหลาย
อืม
จังว่าคำมากง่วงมันอยากเขาเฮือนเนาะ
เออมันจะเฮาเพราะว่ามันยานแมง
เออ กินใหญ่เลยกินใหญ่เลย
ก็เลยเราปิดเปิดไอ้ก็ไม่ก่อไฟให้
เออ
อืม
มันจะเฮามาหากล่องฟืนกล่องไฟเพราะว่ามัน
อืม
แมงหลาย
แมงหลาย
มันหลายแมงหลาย
อืมอืม
เฮ้ยเอาได้
อ่ะได้เข้าบ้านแล้วได้เข้าบ้านแล้วนอนไปก่อน
กินเต็มที่แล้วกินตลอดกินเบิดมือ
อืม
อืม
ตั้งแต่เช้า
โซ โซเนี่ยเริ่มเหมือนจะอ้วนขึ้นแล้วเนาะ
ล็อก
เอออ้วนขึ้น
ตัวน้อยก็อ้วน
เออ
ถ้าไปใครเอาพักมา พักเรื่อยๆ
กุญแจ
อืม
กุญแจอยู่ร้านผม อยู่ว่องซันผม
อืม กินตลอดนะทุกคนไม่ได้อดเด้อ
กินวัวน่ะมันกินตลอดกินทั้งวัน
อืม กินตลอดเลย อืม
นี่เด้หญ้ามันก็ละมีอยู่มันก็กินตัวนี้แหละ
อืม
บุญรอดบุญเหลือ บุญล้น
อ่ะตอนนี้ก็เข้าบ้านแล้วนอน
บุญล้นจริงๆ
นอนเด้อนอนเด้อ
บุญเหลือ
เออ
เจ้ากับสิซินนะบัดทีนี้อยู่นำ
อืม
ก็จะชินกับคน ดาว YouTube นะเจ้าไม่รู้เหรอ
<laughs> เจ้าตอนนี้เจ้าดังไปทั่วโลกแล้วนะเจ้าไม่รู้เหรอ
เจ้าเป็นดาว
<laughs> ตอนนี้เจ้าดังแล้วนะ แม่บุญเหลือน้องบุญรอดดังแล้วนะเนี่ย ดังคำประเทศเลยนะ อืมไม่ธรรมดา สำหรับคลิปนี้ช่อง ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ